นักเตะยอดเยี่ยมในศึกยูโรสิครั้งหลังสุดทำเนียบนักเตะยอดเยี่ยมในมหกรรมชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรตลอด10ครั้งหลังสุดที่ผ่านมาโดยมีนักเตะจากฝรั่งเศสได้มากสุด3ครั้งในโผนี้นั่นคือมิเชลพลาตินีปี 1984, ซีเนดีนซีดานปี2000และองตวนกริสมันปี2016สรุปทำเนียบนักเตะยอดเยี่ยมยูโรสิครั้งหลังสุดปี1984 มิเชลพลาตินีฝรั่งเศสปี1988มาโกฟานบัสเทนเนเธอร์แลนด์ปี1992ปีเตอร์ชไมเคิลเดนมาร์กปี1996มัทธิอาสซามเมอร์เยอรมนีปี2000ซีเนดีนซีดานฝรั่งเศสปี2004ทีโอโดรอสซากราคิตกรีซปี2008ชาบีเอนันเดสสเปน ปี2012อันเดรสอินเนสตาสเปนปี2016อองตวนกริสมันฝรั่งเศสปี2020จิอัลลยจิดอนนารุมม่าอิตาลี